Mini How to คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน iPhone จาก 6 หลักเป็น 4 หลักนะคะสำหรับคนขี้เกียจจำรหัสผ่านแล้วก็ขี้เกียจกด เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยค่ะ ให้เราเข้ามาที่แอปการตั้งค่าใน iPhone นะคะ จากนั้นเราก็ไปที่เมนูที่ชื่อว่า Face ID และรหัสค่ะ เราใส่รหัสผ่านอันเก่าของเราไปก่อนเนาะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนลงมานิดนึงถ้ามาเจอหน้านี้นะคะ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ แต่ตรงนี้เปลี่ยนรหัสนะคะ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านอันเก่าของเราไปก่อนอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีตัวเลือกรหัสเพิ่มขึ้นมานะคะ ให้เราแตะไปตรงนี้ แล้วเราก็เลือกเป็นรหัสตัวเลข 4 หลัก แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านใหม่ของเราไปเลยนะคะ ที่เป็น 4 หลัก แล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนรหัสผ่านเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะใน iOS 17 อาจจะมีเมนูใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือการรีเซ็ตรหัสชั่วคราวนะคะ สมมุติว่าเราเปลี่ยนรหัสผ่านทุกอาทิตย์เลย แล้วเรากลัวว่าจะจำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีฟีเจอร์นี้มาช่วยก็คือใน 72 ชั่วโมงเราสามารถใช้งานรหัสผ่านเก่าเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านเครื่องได้อีก1รอบนะคะ อันนี้ลองไปใช้งานกันดู ถ้า iOS 17 มาแล้วก็ไปอัปเดตกันด้วยนะ นี่เดี๋ยวพามาดู นี่นะคะ เครื่องของเราก็จะใช้รหัสผ่านแค่ 4 หลักเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง iMoD Official ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากดูอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้นุ้งนี่ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ